วันนี้ครูชื่นชวนทำครัวซองนะคะ และขนมปังพันชั้นค่ะ วันนี้ครูชื่นใช้นมอุ่นนะคะ สี่ร้อย กรัม ตามด้วยน้ำตาลทราย ยีสต์ ใส่ไข่สองฟองนะคะ คนให้เข้ากัน ใส่แป้งลงไป คน เอาเกลือนะคะ เกลือสิบกรัม ให้ออกเค็มๆหน่อย คนเลยค่ะ ใส่น้ำส้มสายชูลงไปหนึ่ง จะใส่น้ำมันนะคะ น้ำมันพืช แปดสิบกรัม ทำกินเอง ค่ะ นี่ค่ะ ทาอ่างนะคะ ด้วยน้ำมัน แล้วก็เอาน้ำมันลูบหน้าหน่อยนิดนึง จะได้ไม่ไม่แห้ง ปิดไว้พักให้ขึ้นหนึ่งชั่วโมง โอเค น่าจะได้แล้วนะคะ โอ้ ขึ้นมากมาย ขึ้นมากมายแล้ว แบ่งออกเป็นสองส่วน แบ่งแป้งเป็นสองก้อนนะคะ คลึงให้เป็นก้อนกลมนะคะ นำแป้งออกมาคลึงนะคะ คลึงเป็นแผ่นกลม เสร็จแล้วนะคะ พอได้อีกแผ่น ก็มาวางซ้อน ที่เราทาเนยไว้ซ้อนลงไปเลยนะคะ แบบนี้ เสร็จแล้วทาเนยทับอีกทีหนึ่ง วางทับ ลงไป นะคะ ก็ทาเนยทับ ทีหนึ่ง อันนี้ได้หกแผ่นนะคะครูชื่นจะทำสอง สองก้อนใหญ่ แล้วก็ทาเนย ปิดด้วย แผ่นที่หก ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปแช่ในช่องฟรีซ <coughs> ก้อนที่สองนะคะ ก้อนที่สอง เราก็จะเอาแป้งวางไป ทาเนย นะคะ มีทั้งหมดหกแผ่นหกชั้น แผ่นที่สองวางทับลงไป นะคะ ดึงแป้งมา ดึงแป้งมา ให้ทับกัน ทาเนยทับอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ <coughs> เป็นครัวซองแบบบ้านๆนะคะ สไตล์ฝรั่งชนบท ไม่ต้องแบบ เนยรีดแบบสไตล์ฝรั่งเศส อันนี้เป็น แบบเราซ้อนแป้งมันก็จะง่ายอีกแบบหนึ่งทำตามบ้าน ไม่ใช่ทำแบบร้านเบเกอรี่ เนี่ย มันง่ายด้วย ทาเนยทับอีก นี่ได้สามชั้นแล้วนะคะ มันจะหดไปบ้างไม่เป็นไร เพราะเราจะต้องมารีดอีกครั้งหนึ่ง ดึงมาเลย ดึงมุมออกมา กลมบ้างไม่กลมบ้างไม่เป็นไรนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะมารีดทับ ทาเนย อีกอันนี้ แผ่นที่สี่นะคะ แผ่นที่ห้า เหมือนแป้งโรตีนะคะ ขยับออกมา วางลงไป ก็ดึงมุมออกมา ดึงมุมออกมา นี่ค่ะ อ่ะ เตะมันลงไป เตะมันลงไป ทาเนยทับ พอครบหกชั้นเราจะไปแช่ฟรีซนะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมง นะคะ ครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งหรือข้ามคืน ถ้าใครอยากทำ ทำไว้ล่วงหน้าได้เลยนะคะ ก้อนสุดท้าย เออ นี่กลมดีไว้ นี่ค่ะ แล้วก็วางลงไปอย่างนี้ ห่อแป้งไว้ นำเข้าตู้เย็น ช่องฟรีซ อย่างน้อยครึ่งชั่วโมงค่ะ ให้ให้แป้งให้เนยที่เราทาแต่ละชั้นเนี่ยมันแข็งตัว แล้วค่อยนำมารีดมันจะได้ไม่แปรดออกมาด้านใดด้านหนึ่ง อันนี้แช่ตู้เย็นช่องฟรีซนะคะ ประมาณ ครึ่งชั่วโมง ก็ยังไม่เย็นเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะมารีด อันนั้นเอาไว้ก่อนทีละก้อน เนยที่อาใส่ตู้เย็นไว้เอามาดูสิ ใส่เนย ซ้อนอีกทีหนึ่งนะคะ เอาทาเนยอีก แล้วมารีด เอาที่ เอาเนยในกล่องออกมาด้วยสุ สามส่วนนะคะ มาอย่างนี้ แล้วพับส่วนนี้มาอย่างนี้ โอเค แล้วเดี๋ยวครูชื่นรีดทับ สุปิดบ้างไว้ก็ได้ ปิดแล้วค่อยเปิดใหม่ ปิดแล้วเปิดใหม่จะได้ไม่ยาวไป สุดท้าย เนยมันจะ ทะลักออกมาเรา ปิดซะหน่อย ปิดอย่างนี้ เดี๋ยวจะเอาไปแช่เย็นอีกครั้งหนึ่ง ช่องฟรีซ พักไว้สักครึ่งชั่วโมงหรือยี่สิบนาทีประมาณครึ่งชั่วโมงอ่ะ อันนี้อันนี้ก้อนที่สองนะคะ แช่ฟรีซไว้ครึ่งชั่วโมงเหมือนกันทีนี้เราจะวีดรีดออกเป็น แผ่นวงกลมเลย อ่ะมารีด ค่อยกลับด้าน รีดขวารีดซ้ายอ่ะ เอานี้โรย รีดออกมาเหลือครึ่งเซนเป็นวงกลม ให้บางครึ่งเซนอันนี้หนึ่งเซนบอกที่บาง <coughs> อันนี้ก็ นะคะ ประมาณกว้าง สิบแปด เซนเนาะ หนึ่งฟุตนั่นแหละนะ สามสิบ เซนก็ได้หนึ่ง หนึ่งฟุต แล้วเราก็จะ ตัด อันนี้จะทำแบบครัวซองธรรมดานะคะ ตัดครึ่งนี้เลย ใครกลัวไม่ ไม่ตรงก็ใช้ไม้บรรทัดนะคะ อันนี้ครูชื่นก็ขี้เกียจวัด จะทำทั้งชิ้นเล็กชิ้นใหญ่นะคะฝั่งนี้ช่องหนึ่งครูชื่นแบ่งได้สี่แต่ฝั่งนี้ครูชื่นจะแบ่งแค่ สี่ชิ้นเท่ากัน สี่สิบหกก็ถูกละสิบหกชิ้น ใครอยากให้เท่านะคะใช้ไม้บรรทัดเนาะ วัดก็จะได้ชิ้นเท่ากันนี่เราทำกินที่บ้านก็ไม่ต้องซีเรียสขนาดเท่ากันบ้างไม่เท่ากันบ้าง ทีนี้อย่างนี้ค่ะ แบบอันนี้แบบไม่ใส่ไส้เนาะสักสักสี่ชิ้นไม่ใส่ไส้ เอาขึ้นมาอย่างนี้ ม้วนค่ะ วาง ใครจะโค้งเป็นเขาควายก็ได้ไม่โค้งก็ได้ จะเห็นว่า ขนาดมันไม่เท่ากันเพราะเราไม่ได้วัดนะคะแต่ถ้าใช้ไม้บรรทัดตัดวัดเนี่ยมันก็จะเท่ากัน นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะครูชื่นจะ ทาไส้น้ำตาล โรยน้ำตาล ได้กี่ตัวน่ะ
สิบ สิบหกตัว
อ่าสิบหกตัวสี่สี่สิบหก เดี๋ยวเราจะเอาผักคลุมผ้าไว้พักให้ขึ้นประมาณสักสี่สิบนาทีแล้วค่อยนำไปอบ เราก็พักได้สี่สิบนาทีขนมก็ฟูดีแล้วนะคะ เราจะทาไข่ผสมนม แล้วก็นำเข้าอบ นำเข้าอบไฟหนึ่งร้อยเจ็ดสิบไม่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบนะคะประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาที โอเคค่ะ ก้อนที่สองนะคะเราแช่ฟรีซไว้ครึ่งชั่วโมง อันนี้เรารีดเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมเลยนะเรารีดกลมใช่ไหมคะแผ่นแผ่นแรกอันนี้แผ่นที่สอง อันนี้เราจะทำแบบขนมปังพันชั้นเป็นก้อนสี่เหลี่ยม ก้อนยาวประมาณประมาณชีสเนี่ยค่ะเลยที่เป็นก้อนสี่เหลี่ยมเนี่ยรีดออกให้สี่เหลี่ยมยาวเลย ขนมเราก็ได้แล้วนะคะ เหลืองดีแล้วสวยงามมาก เดี๋ยวเราทาเนยอีกครั้งหนึ่งให้หอมๆ อันนี้ก็จะโรยด้วย พวกเม็ดต่างๆ อันนี้เป็นแบบทดลองนะคะครูชื่นไม่มีพิมพ์ใดๆทั้งสิ้นเราก็วาง บน แผ่นรองอบ ดูซิว่าออกมามันจะเป็นยังไงรูปทรงมันจะบิดเบี้ยวมันจะอะไรก็ไม่เป็นไรเราทดลองทำนะคะ เป็น ขนมปังพันชั้น ตามกระแสแต่เรายังไม่มีพิมพ์ โรยหน้าด้วยอัลมอนด์ หรืองาอันนี้เพื่อเพิ่มรสชาติเวลาทานนะคะใครจะโรยไม่โรยอันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละท่านเลย แล้วเราจะอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบนะคะประมาณสัก สามสิบถึงสามสิบห้านาทีตั้งที่สามสิบก่อนนะคะ สามสิบก่อน ถึงสี่สิบนาทีแล้วแต่เตาของท่านเลยดูความสุกความเหลืองนะคะ นี่ค่ะ อุ้ย นี่ค่ะชั้นของเขา ก็พอได้อยู่นะคะ ทำกินทำขาย ง่ายๆเลย ไซส์ใหญ่ เล็กได้ตามที่ชอบเลยนะคะ เรียบร้อยค่ะครัวซอง ขนมถาดที่สองมาแล้ว ครัวซองพันชั้น ก็คือครูชื่นปรับจากสูตรครัวซองแทนที่เราจะม้วนเป็นรูปครัวซองนะคะเราก็มาทำเป็นแบบ ขนมปังพันชั้นซึ่งเดี๋ยวนี้ก็มาแรงกันนะคะ แล้วแต่ใครอยากทำอะไรนี้วันนี้ครูชื่นแค่ลองสูตรนะ ส่วนรูปทรงหรืออะไรเราไปปรับปรุงเองนี่ก็ถือว่าได้อยู่นะได้อยู่เนี่ยค่ะมันก็จะแบบเป็นชั้นๆแบบเนี้ย เราก็หาพิมพ์หาอะไรมาใส่ หน้าตามันก็จะเหมือนกับพวกพับอะพวกพายที่เป็นพับอะแต่จริงๆแล้วขนมปังมัน อันเนี้ยมันจะต้องลอกเป็นชั้นเป็นชั้นเดี๋ยวพอมันเย็นมันก็จะนิ่มตอนนี้มันก็กรอบอยู่นะคะเนี่ย ก็โอเคใช้ได้อยู่ลองทำดูก็แล้วกันนะคะ ใครชอบแบบไหนก็ทำได้เลย ของของเราทำกินเองลองดูก่อน ชั้นแกะออกมาเนี่ยค่ะ เห็นไหมว่ามัน เนี่ยค่ะ เป็นชั้น เป็นชั้น ก็โอเคอยู่นะคะเนี่ย ถึงหน้าตารูปทรงจะไม่สม่ำเสมอ แต่ความเป็นชั้นมันยังได้อยู่เนี่ยนะคะ แล้วก็ลอกกิน เหมือนขนมชั้น ไม่ใช่ขนมเธอนะ ขนมปังพันชั้น ก็โอเคนะคะ